ครับวันนี้เราจะมาแต่งค่าว นะภาษากำเมืองต่อนะครับ อ่าก็ได้ไปสี่บาทแล้วนะครับสี่วันนะครับมา กำเมืองภาษาล้านนาเฮานี้ ปุ่นดีใจขึ้นจื่นมื่นม่วนหู สำเนียงเสียงเพาะ ยอกเยาะลื่นหลู ใครฟังมาจูปู่ศาสตร์ใกล้ๆเริ่มจากกะคะ กะคะงะให้จดจำเฮไว อย่าจ้า วักสองจะชะจะชะยะคว้ามาใส่ถ้อย เลียงกำ ต่อไปก็คือ อ่าในบทที่สองของบาทที่สองของบทที่สองก็คือนี่นะครับมา ฉันทลักษณ์ บาทก้อมนี่นะครับอ่าเอาไปต่อเลยนะครับ อ่าเนี่ยนะครับอ่าอันนี้เป็น อ่าบาทแรกของ บทที่สองเนี่ยก็คือฉันทลักษณ์บาทสลัดลงนะครับมาต่อไปก็คือบาทก้อมนะครับมา บาทก้อมก็คือจะลงด้วยเสียงโทจะโทพิเศษนะครับมา วรรคแรกก็จะลงด้วยเสียงตรีนะครับวรรคที่สอง ลงด้วยเสียงจัตวานะครับมาสัมผัสกับกำเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเสียงสามัญนะแต่ตรงนี้เป็นเสียงจัตวานะครับ แล้วก็ มาเสียงสามัญนะครับใน ในวรรคที่สามนี่นะครับอ่าเอามาแต่งเลยนะครับ อ่า ละตะ ละตะละนะละนะ ละตะละนะนะครับ อ่านว่าละตะละนะนะครับ ละทะ ละทะ จื้อจำ จื้อนะครับมาในภาษาละนา จื้อนี่มันต้องมีอะกันย้อนนะครับจำ อ่าจื้อจำอ่า ละละทะนะครับละทะอ่าละทะ ละทะ ละบำ ละบำ ดะอ่าดะ ดะห้ำ ดะห้ำตาม ตามถ้อยถ้อยเสียงโทพิเศษนะครับ อ่าถ้อยเสียงโทพิเศษนะครับอ่า อ่าที่นี่เรามาแปลงเป็นภาษาปริวัติแบบที่สองนะครับ ก็คือการที่ ยืมเอาอักษรไทยนะครับมาปรับเทียบเพื่อเป็นอักษรล้านนานะครับก็เขียนไปตาม อ่าเขียนทดแทนไปตาม ภาษาล้านนาที่มีอยู่นะครับมา ละตะนะครับละตะนี่ก็ใช้ ตัว ตอปักตักนี่นะครับมา อ่ามาปรับเทียบนะครับละตะอ่า ละนะนะครับ ละนะ ละนะก็ใช้ตัว อ่าตัว นอนเนนนะครับมามาปรับเทียบนะครับมาละทะก็ใช้ ตัวสันฐานเนี่ยทอสันฐานนี่นะครับมาจื้อจำนะครับ จื้อ จื้อจำ ตัวจะนะครับ ก็ยืมตัวจอจานนะครับมาปรับเทียบนะ ละทะนะครับ ละทะก็ใช้ตัวทอผู้เท่านะครับ ละบำนะครับอืมละบำ ละบำเนี่ยครับความจริงมันมีสระอะนะครับใน ไม้กะในภาษาล้านนานะเวลาเอาเขียนนี่เขาใส่ให้อย่างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะอ่านเพี้ยนนะครับอ่านเป็นลอบำหรืออย่างก็มาโมโหนะครับอ่านละบำเขียนไปใส่ ดะนะครับดะ ห้ำถ้อย ห้ำ ห้ำห้ำตาม อ่า ห้ำตามถ้อยนะครับถ้อย อ่าทีนี้เรามาแปลงเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับ แบบที่สามก็คือการ ที่เอาภาษาไทยมาเขียนตามสำเนียงกระมู นะครับอ่าของภาษาล้านนาทางบนบนนะครับ อ่า อ่าเสียงออกมาได้ก็เขียนไปตามนั้นนะครับอ่าละตะนะครับอ่าได้ยินเสียงละละตะอ่าละเสียงเอกนะครับ อ่าอันนี้ก็ละแล้วนะครับ ละตะนะครับอ่าตะก็อ่าเอาบ่ฟังบ่พอ สองมันเป็นอย่างไรนะครับแบบสองนะครับละตะนะครับอ่า อ่าละตะ อันนี้อ่านว่าละตะในในภาษา ไทยนะครับละนะนะครับ อ่า ละนะอ่านะเนี่ยจะเอาตัวอีก็ได้นะครับมา ละนะนะหรือ เอาตัวนอนเน้นก็ได้นะครับมาแล้วแต่นะครับแล้วแต่ชอบมามันเอาเอาเสียงมาได้นะครับ ละตะละนะนะครับอ่าอันนี้อ่านว่าละนะนะครับ ละทะละทะ ละทะนะครับอ่าตัวนี้ก็ยังเอาตัวถอถุงนี่ก็ยังได้แหละครับละทะนะครับอันนี้มันถะนะครับ ละอ่าทะทะอันนี้มันถะนะครับ ใส่ทะก็ ใส่ ไม้จัตวาเนี่ยละทะ จื้อจำอืมจื้อ จื้ออันนี้ก็จื้อแล้วจำนะครับมา อ่าอันนี้มันจำอะครับมันจำเฮ้ยมันจำนะฮะมันจำก็ใส่ไม้จัตวานะครับ ละทะนะครับละทะ ละทะนะครับอืมตัวนี้อาจจะอย่างนี้ก็ได้นะครับละทะ เพราะว่า เอาเสียงนะครับหรืออืมหรือเอาทอผู้เท่าของมันตรงหน่อยก็ละทะนะครับ อืมตัวนี้มันก็อ่านละทะเดี๋ยวทอผู้เท่านะครับ ละทะอ่าละบำ อ่า ดะนะครับดะอันนี้อ่านว่าดะนะครับอ่าดะนะครับอ่าอย่างนี้อ่านภาษาไทยอ่านว่าดะนะครับดะนะครับดะใส่ไม้จัตวานะครับ ดะห้ำห้ำเสียงห้ำนะครับห้ำ สะกดไว้ตามนั้นนะครับห้ำ ได้ยินเสียงห้ำแล้วก็ฮอนกฮูกครับตาม อันนี้มันตามนะภาษาไทยอ่านว่าตาม เอาใส่ไม้จัตวาตามถ้อยอ่าตัวนี้แหละครับมีปัญหาแล้วครับถ้อย อ่าถ้อยนี่อ่าในภาษาล้านนา ตัวทะนะครับโดนไม้ขอจ้างไว้ ถ้อยอ่าเสียงโทพิเศษนะครับ อันแบบที่สองนี่นะครับภาษาแบบแบบที่สองนี่ก็ตัว ยืมตัวถอถุงนะครับมาเทียบเพื่อเป็นตัวทะนี่นะครับอ่าแล้วก็ไม้ไม้โทนี่ก็เทียบเป็นขอจ้างไม้ขอจ้างนี่ครับ ก็ใช้อ่านลักอ่านตามหลักภาษาล้านนานะครับ อ่านว่าถ้อย ถ้อยนะครับ อ่านว่าถ้อยนะครับ แต่อันแบบภาษาบริวัตแบบที่สามนี่หรอครับอ่าอันนี้ใจหลักการภาษาไทยเขียนเอาภาษาไทยมาเขียนนะครับมาอ่านก็ต้องแบบภาษาไทยนะครับ อ่านว่าถ้อยนะครับถ้อยก็เสียงโทปกตินะครับอืม อ่าจะไปเปิบหรือขี้ตู่ไปให้มันเป็นถ้อยไปบนบนมัน มันหมอหูจะเอาหลักการเนี่ยไปขี้ตู่ครับอ่าเพราะฉะนั้นก็หน้าตามันเหมือนกันก็จริงนะครับอ่า แต่อันนี้เปิ้นใจแบบสองนี่เปิ้นใจหลักการภาษาละนาอ่านนะครับ แต่อันที่สามนี่มันจะต้องใจหลักการภาษาไทยอ่านนะครับเพราะว่าเอาภาษาไทยมาเขียนนะครับมา เพราะฉะนั้นเราจะไปขี้ตู่ไปว่ามันเป็นถ้อยพุ่นมันไม่ได้นะครับ อ่าเนื่องด้วย ในภาษาไทยพุ่นมันมีวรรณยุกต์โทพิเศษมาฮื้อนะครับผมไม่ได้สร้างนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดัดแปลงตัวนี้นะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็เอาจุดประดับไว้อย่างนี้นะครับอ่าเพื่อให้รู้ไว้ว่าอ๋อ กำว่า มีจุดนี่นะกำที่มีจุดประกอบไม้โทเนี่ยต้องอ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับอ่าตามถ้อยอ่าตัวบนบนนะถ้อยนะครับ ผมไปหันคนอื่นเปิ้นเขียนตัวเอียงนะครับอ๋อก็ใจได้นะครับใครจะเขียนตัวเอียงตัวหนาตัวขีดเส้นใต้ก็สุดแล้วแต่นะครับ แต่ขอมีคอมเมนต์อยู่ตรงลุ่มหน่อยว่าอ๋อลักษณะที่เขียนนั่นนะคืออย่างนี้อย่างนี้เนี่ยก็ให้อ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับมาอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ สำหรับคำอื่นๆนั่นนะครับมาสะกดไปตาม ที่ได้เลยนะครับตามหลักการภาษาไทยเลยนะครับท่านจะไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอย่างเปิ้ลนะครับ ไปเปลี่ยนแปลงกันยิ่งยุ่งยากแล้วครับยิ่งเปลี่ยน เปลี่ยนอันที่เปิ้ลถูกนะมันก็ยุ่งยากไปเรื่อยๆครับเฮาเปลี่ยนอันที่มันบ่ถูกนี่ครับเปลี่ยนมาถูกตัวเดียวนะครับแล้วอันอื่นก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนเปิ้ลนะครับมันก็จะเขียนได้ ทุกเสียงในภาษาล้านนาเนี่ยทุกคำนะครับมาเราลองมาอ่านนะครับสมมติว่าเป็น คนไทยฝรั่งมังค่าหรือคนเมืองที่บ่ฮู้ภาษาล้านนานะครับมาที่บ่อาหมูบ่ได้เรียนภาษาล้านนามานะครับ ก็อ่านไปตามนี้นะครับแล้วมันจะได้ สำเนียงล้านนาไปโดยอัตโนมัตินะครับอ่าอย่างนี้นะ ละ ตะ ละ นะ ละทะ จือจำ ละ ทะ ละบำ ดะห้ำตามถ้อย ถ้อยเสียงโทพิเศษนะครับอ่า สำหรับ ภาษาปริวรรตแบบที่สองนี้นะครับอ่า จุดประสงค์เปิ้นแล้วเปิ้นเอาเขียนไว้ อ่าเพื่อภาษาล้านนาสูญหายไปนะเปิ้นก็จะปริวรรต ภาษา ปริวรรตแบบที่สองนี้กลับไปเป็นภาษาล้านนาได้นะครับ คนทั่วไปบ่สามารถจะเข้าถึงได้หรือเข้ามาอ่านได้นะครับ อ่า เข้ามาอ่านก็จะผิดเพี้ยนสำเนียงล้านนาเลยนะครับเพราะว่ามันมาได้นะครับ คนจะ คนทั่วทั่วไปบ่ต้องเข้ามาอ่านนะครับอ่า อ่าอย่างเอี้ยนะครับ ตะ นะ ทะ อ่าอ่าถอสันฐานทะอ่าจือจำ อ่าทะละบำ ดะ ล่ำตามถ้อยฮะมัน มันบ่ไหวนะครับมันบ่ไหวฮะอ่านอย่างนี้แล้วมันบ่ไหวครับมันบ่ม่วนหูแล้วครับเพราะว่าเราจะให้มาคนไทยมาอ่านหรือคนทั่วไปมาอ่านอย่างนี้แล้วมันฟังแล้วมันบ่ม่วนหูมันคัดคัดนี่ได้หุ่มมากะ มันเหมือนกับเราขี่รถไปทางใต้นะครับมา จะไปกรุงเทพนะครับเลยนครสวรรค์ไปก็เลี้ยวขวาเลยปุ้น เลี้ยวขวาต้าน้ำอ้อยสดจดสุพรรณหมดนะครับดอนเจดีย์หมดนะโอ้โหมัน ไม่ไหวแล้วครับมันมันเบี้ยวอะครับอ่าเพราะฉะนั้น อันนี้เอาไว้ให้คนที่เปิ้นฮู้ภาษาล้านนาอ่านนะครับ ภาษาเปิ้นฮู้ภาษาล้านนาเปิ้นเปิ้นหันแล้วเป็นภาษาล้านนาปริวาสแบบที่สองนะเปิ้นก็อ่าน ละตะละนะละทะ จือจำละทะละบำดะห้ำ ตามถ้อยเห็นไหมครับ เปิ้นก็อ่านได้นะครับอ่านอ่านให้มันเป็นสำเนียงล้านนาได้นะครับอ่าไอ้สำหรับ ไอ้แบบ ภาษาล้านนาก็เงาเปิ้นนี่บ่มีปัญหานะครับบ่ถึงแม้ว่าจะมาหลายที่หลายทางเขียนได้หลายแบบนะครับ ก็บ่มีปัญหาเปิ้นใช้หลักการภาษาล้านนาอ่านออกมามันก็ก็คือภาษาล้านนานะครับ ละตะละนะ ละทะจื้อจำ ละทะละบำดะห้ำตามถ้อยมันมัน มันดิ้นมาออกครับมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับอ่า เพราะนั้นก็ขอให้ ท่านได้โปรดเข้าใจตัวนะครับว่า ภาษาล้านนามันเป็นอย่างนี้นะครับเวลา มันจะยากหน่อยตอน ที่เราเอาไปถ่ายทอดให้คนอื่นได้ฮู้ได้หันได้อ่านตัวนะครับอ่าเพราะฉะนั้นอย่าง ภาษาปริวาสแบบที่สามเนี่ยก็เขียนมากันหลายแบบนะครับก็ ก็พยายามเขียนกันมาครับอ่าเขียนกันไปนะครับอ่ามันเป็นการนำเสนอนะครับช่วงนี้มันเป็นการบลูม เพื่อให้คนที่มาศึกษาภาษาล้านนาเนี่ยบลูมแล้วก็เขียนกันไปนะครับ มันจะไปถึงบทสรุปเมื่อถึงสองร้อย สามร้อยปีก็นะครับอ่าละอ่อนเด็กรุ่นใหม่ๆขึ้นมาขึ้นมาชนรุ่นหลังนะครับเปิ้นจะมาวิเคราะห์เองนะครับว่าอ๋ออย่างนี้มันถูกนะครับอย่างนี้มันบ่ถูกนะครับอ่าอย่างนี้มันเปิ้นจะเอาอย่างไรก็เป็นเรื่องของเปิ้นนะครับเป็นสองสามร้อยปีนะครับอ่าภาษาล้านนาเฮาก็จะได้บลูม เฮาก็จะได้คงไว้นะครับอ่าขอโปรดเข้าใจด้วยนะครับ